สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเอาใจสายซิ่งนะคะสำหรับรถสปอร์ตแฮชแบ็กห้าประตู ใครที่กำลังมองหารถราคาไม่แพงมาก แต่คุณภาพนี่ดีขับทางไกลได้ ขอแนะนำเป็น Ford Fiesta คันนี้เลย เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า มาพร้อมกับสีรถเดิมๆจากโรงงาน ตัวถังเดิมๆ สีรถเป็นสีรถสีส้มนั่นเองใครที่ชอบรถแปลกๆ สีแปลกๆนะคะ ต้องเป็นคันนี้เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูบอดี้รอบๆคันกันก่อนเลย ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับไฟชุดแต่งเรียวยาวนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และกระจังหน้าของเขามาพร้อมกับโลโก้ Ford และสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง ส่วนด้านบนจะมีช่องลมระบายอากาศสำหรับเข้าสู่ในเครื่องยนต์ด้วยนั่นเองค่ะเป็นยังไงล่ะสำหรับด้านหน้านะคะ สีเนี่ยเป็นสีเดิมๆเลย ไม่มีรอยหินกระเทาะเลย ถือว่าคุณภาพสีนะ ดูดีมากๆเลยสำหรับคันนี้สำหรับด้านหน้าสวยพึงพอใจแล้วหรือยัง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันต่อเลย ด้านข้างตัวรถของคันนี้เริ่มกันที่ล้อเลย ล้อนะคะเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานที่ให้มาไม่มีการเปลี่ยนดัดแปลงแต่อย่างใด ยางเป็นยางของมิชลินนะคะ แค่ยี่ห้อยางนี่ก็สุดยอดเลยทีเดียว ดอกยางนะคะยังใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็คุณภาพนะคะเยี่ยมมากๆเลย ถัดไปเลยก็จะมาต่อที่กระจกมองข้าง สำหรับ Ford คันนี้เป็นรถปี สิบเอ็ด กระจกมองข้างเป็นกระจกพับและปรับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง และคันนี้เขาติดมาพร้อมนี่เลยกันศาสตร์ทั้งหมด สี่บานกันเลยทีเดียว ดีไซน์ด้านข้างก็จะมีความโค้งมน ดูโดยรวมของตัวรถคันนี้แล้วมีความ slope ไปข้างหน้า และท้ายตัดเพราะว่าเป็นรถแนวสปอร์ตนั่นเอง ด้านหลังก็ถูกออกแบบให้มาด้านบนมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ถัดลงมามาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนหลัง และยังมีไล่ฝ้าด้านหลังให้ด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ไฟท้ายไม่มีลายงา ไม่มีลอก ไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้นเลย ใช้งานได้ปกติยังสวยกริบเลยทีเดียว อาการเปิดใช้งานก็ง่ายๆนะคะ กดนิดนึงแล้วก็ยกขึ้นเบาๆ นี่ ง่ายมากๆเลย อ่า ที่เก็บสัมภาระเห็นไหม รถนะดูแล้วเหมือนจะแคบเหมือนจะเล็กนะคะ ด้วยความที่เป็นสปอร์ตก็ยังสามารถเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้ถึงสามใบเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ เห็นไหมล่ะ แค่นี้ก็เร้าใจมากๆแล้ว แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ขอโชว์ภายในอีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปชมภายในของคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับภายในของคันนี้จะบอกว่าเหมาะสมกับเป็นรถสปอร์ตรถสายซิ่งมากๆเลยพอขึ้นมาแล้ว feel การนั่ง feel การขับขี่นี่เหมือนเราอยู่บนรถซิ่งกันเลยทีเดียวนะคะภายในของเขาถูกออกแบบด้วยสีเทานั่นเองและยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยเช่นเดียวกันเบาะเป็นเบาะปรับอัตโนมือนะคะใช้งานง่ายมากๆเลยและเป็นเบาะผ้านั่นเองคอนโซลหน้านะคะเป็นคอนโซลหน้าที่สามารถเล่น Radio เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็บอกเวลาหรือว่าสามารถโทรเข้าโทรออกสามารถควบคุมจากปุ่มตรงคอนโซลหน้าได้เลยเกียร์เป็นเกียร์ Power Shift หก Speed อัตราการเร่งดีมากๆสำหรับคันนี้นะแค่เหยียบก็พุ่งแล้วเครื่อง พันหกร้อย แต่เหยียบนิดเดียวแล้วพุ่งเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าสายซิ่งพลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้อ่ะและอีกอย่างหนึ่งเลขไมล์ของเขามาพร้อมกับเลขไมล์เจ็ดห้าสามสี่แปดอ่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองรถหลักแสนไมล์หลักหมื่นคุณภาพจัดเต็มหาที่ไหนไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าห้องโดยสารด้านหน้านะโดยรวมเนี่ยนั่งสบายมากเลยการปรับเบาะหรือว่าทัศนวิสัยการมองก็ง่ายๆมากเลยเป็นการใช้งานที่แบบออปชั่นไม่เยอะฟังก์ชันน้อยๆแต่ว่าคุณภาพจัดเต็มเหลือล้นมากๆเลยนะสำหรับคันนี้และยังมาพร้อมกับนี่โอ้โห power outlet มีที่ชาร์จแบตด้วยที่วางแก้วอีกสามตำแหน่งเลยทีเดียวห้องโดยสารด้านหน้าเป็นไงบ้างคะเดี๋ยวไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันต่อเลย สำหรับห้องโดยสารด้านหลังก็ง่ายๆสบายๆปลอดโปร่งโล่งสบายนั่นเองแอร์ส่งความเย็นมาถึงด้านหลังนะคะเพราะว่าด้านหน้าของเขาไม่มีอะไรปิดกั้นช่องลมแอร์แอร์ก็สามารถส่งความเย็นถึงด้านหลังได้เต็มที่เลยเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันการนั่งการดีไซน์ก็โอเคค่ะถือว่าระดับราคานี้คุณภาพแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดเยี่ยมมากๆเลยและที่สำคัญหากไม่มีผู้โดยสารด้านหลังเราใช้ขนของขนสัมภาระเบาะของเขาสามารถพับลงได้ทั้งหมดเลยนะคะก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากเพิ่มยิ่งขึ้น แต่คันนี้นะจะบอกว่าเขาแถมฟิล์มติดฟิล์ม High School มาให้รอบคันกันเลยทีเดียวอ้าวเป็นยังไงล่ะสำหรับห้องโดยสารด้านหน้าของด้านหลังอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เฟิร์นพูดนะเข้ามาดูรถก่อนเข้ามา test รถก่อนแล้วเดี๋ยวจะหลงรัก รถแฮชแบ็กห้าประตูราคาถูกแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว ไมล์น้อยมากและที่สำคัญมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ Open Road หากลูกค้าคนไหนสนใจสามารถเข้ามา test drive ได้ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งสำหรับวันนี้เฟิร์นและรถสวยๆขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ